คุณผู้ชมคะวันนี้กรรมาธิการการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมจะพาผู้แทนราษฎรเข้าไปจัดเวทีรับฟังปัญหาและแนวทางแก้ไขให้กับประชาชนที่เป็นกลุ่มเกษตรกรชาวประมงที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของปลาหมอคางดำในพื้นที่เขตบางขุนเทียนค่ะโดยหลังจากนี้จะมี2กระทรวงหลักๆที่จะติดตามความคืบหน้า ในเวทีกรรมาธิการสภาเพื่อติดตามการหาแนวทางช่วยเหลือประชาชนในด้านกฎหมายกับเกษตรกรผู้ได้รับผลกระทบจากปลาหมอคางดำโดยคณะกรรมาธิการการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมในงานสัมมนาการจัดการและควบคุมการแพร่ระบาดของปลาหมอคางดำเพื่อความยั่งยืนทางระบบนิเวศด้วยวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม กรรมาธิการยืนยันที่จะดำเนินการแก้ไขปัญหานี้จนกว่า3เงื่อนไขจะได้รับการแก้ไขค่ะทั้งเงื่อนไขถ้ารัฐบาลยังไม่ประกาศเขตภัยพิบัติและเยียวยาประชาชนเงื่อนไขต่อมาก็คือจะฟ้องร้องดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดและสุดท้ายถ้ายังไม่มีงบมาเยียวยาก็จะไม่หยุดเรื่องนี้จะยกระดับการดำเนินการเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพื่อหาความจริงทั้งหมด โดยหลังจากนี้จะนำประชาชนไปติดตามความคืบหน้าที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์กับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นายปัญญาตกทองเครือข่ายประชาคมคนรักแม่กลองสะท้อนปัญหาเกี่ยวกับค่าดำเนินการทางกฎหมายบอกว่าชาวบ้านประสบปัญหาเรื่องกำลังทรัพย์ที่ต้องมาใช้สำหรับการดำเนินคดีฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายค่ะ ซึ่งหากจะเรียกค่าเสียหายวงเงิน1ล้านบาทจะต้องวางเงินค่าวางศาล 25,000 บาทและยังต้องมีค่าใช้จ่ายในการเดินทางจึงขอให้มีการแก้ไขกฎหมายสิ่งแวดล้อมยกเลิกค่าใช้จ่ายในส่วนนี้เนื่องจากประชาชนได้รับผลกระทบและเสนอให้เปลี่ยนกำหนดไว้เพียง1บาท ในช่วงเช้าค่ะมีสภาทนายความในพระบรมราชูปถัมภ์ตั้งบูธเพื่อทำแบบสอบถามข้อเท็จจริงกรณีผลกระทบของการระบาดของปลาหมอคางดำในพื้นที่เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำและตามแหล่งน้ำธรรมชาติซึ่งทำให้กลุ่มชาวประมงได้รับความเสียหายค่ะ